เพื่อเราก็ได้
เอาไปห้องได้ห้องนี้ป่ะ
เอาไว้ตรงกลางเลย
ห้องกลางดี
ตรงกลางพุ่นน่ะไว้เมื่อทั้งพุ่น
เอา ดีลงก่อน มา
ไอ้เทียผู้เดียวว่าไหวสิ
โอ้ยท่านคนเห็นหลายไปไหนยังมา นี่ผู้เดียวเนี่ยเว้ย ผู้เห็นคนเห็นหลายไปไหนยัง
มึงไม่เป็นตะเบาแล้วจ้าคือหนัก
ที่แรกว่าทางเฮ็ดนั่นแล้ววันนี้มันมาเอาทำนี่ทำนี่ก็เลยเอาทางเฮ็ดเลยนะ ว่าทางเฮ็ดตีนึงนั้น
ถ้ามีก็วิธีแต่ที่เจ้าไม่เห็น
เที่ยงเที่ยงเที่ยงดีๆเลย
เจ้าผู้เดียวให้ได้
ดึงไป
เอา
ดึงมาเลย มันติดดึงก็ตรงๆนั่น จบแล้วมา เอาขนาดทั้งไหน
ขนาดหรอก
หันหน้ามาทั้งผิด
นี่มันติดได้บ้างตัวนี้ถือก้อนได้บ้างตัวนี้
ขนาดข้างในข้างนอก
หันหน้าออกทั้งพุ่นแหละ
มาจบมา
นั่งเบิ่งเฮ็ดงานพุ่นแหละ
ตบขึ้นนะเดี๋ยว
นั่งหันหน้าไปทั้งพุ่นอ่ะ ทั้งนี้ป้าเอาส่งหนักอยู่ที่เอียง
ว่างอยู่
เอาลงมาก็ได้
บ่ต้องว่างมันจะว่า
ไปเลยไปเลย
มันจะว่าเราบ่ต้องว่างเตะลงมาเตะมันลงมาใส่หัง
นี่ไปทั้งคุณเด้อ
ครับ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 
เอากลางมาหนึ่งสองสามไป ยกขึ้นยกเลยไป
เต้ซะบ่ได้ยกแล้วบ่มีได้จับได้สบายมันเลยแหละนั่นนะ เออนั่นละ
เออ
บ่เป็นแต่หนักแต่ว่าหนัก
ไปเถอะไป
ใจเย็นครับใจเย็น
มา
โอ้ขาวมัน นี่อันนี้มันได้งาน
มา
คงไปคงมา
มา
ว่ามันเลย
พูดมาทั้งเดียวมันกันเนี่ย
ว่าถ่าทหารก่อนสิ
กัดเว้ยดูตรงไหน เอาบันทัดขึ้นมาดิ ตุ่มเครื่องนี้น่ะมันเครื่องนี้น่ะ
สวัสดีครับ
ไปลงไปลง ไปลง เอ้ย เอาขอบคุณเอามีคุณขอบคุณนะฮะ
หมุน
เอาฐานเขา
เพราะว่าต้องเอาทั้งคุณมาทั้งพี่ ทหารกำลังหาของเขาอยู่
เข้าไปเข้าหันตัว
เอาเสียว่าขอมันจะทั้งไหนขอปัญหาทั้งทีมมัน
เว้ยพุ่นเนาะทั้งพุ่นตัวเขาก่อน
เอา
เพิ่นว่าอยากอวยหลายอวยไก่ซะดิเดี๋ยวนี้
ไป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  เอา ไป
เอาไป
ตะวัน
เอามาอยู่ตรงกลาง
เอาติด
เจ้าอีกเลย
เอามาให้มันอยู่ตรงกลาง
จับไปหน่อยนะ เอาสีเขาก่อนเอาไปไว้ก่อน เขาหน่อย
เอาไหน
เขาบอกกูมันนี่เลย
มันเขาบ่ล้ม
มันเขาบ่หลมมันเขาบ่หลมเสียสร้างเสียสร้าง
มา เอาเข้าไปเข้าไป
เสด็จเล่ากับที่หมุนหน้าหมุนหลังอยู่ผู้เดียวอยู่หั่นแหละ
ไปเลยตู้ไป ไปไปเข้าไปเข้าไป ไป
ยับเขามาอีกยับอันนี้เขามาอีก ยับขาเขามาอีกยับขามาอยู่กลาง
ประมาณ
เอาไป
เอา
เข้าไปเข้าไปมือคนหลังมือไป
ขาทางนี้ไม่มีทางนี้จังหน่อยขานี่ยกมาพี่จังหน่อยเออพ่อ เอาละดีกว่านี้เขาเอาดอกเอาพ่ออยู่
เอา ยกหอยได้
ยกพี่ไปสู้เกาะ บางคนหนึ่งอยู่ขอบ
เอา หนึ่งสองสาม
ตัวไปตุ้มขอหาม
หอย
เรียบร้อยแล้วได้
ไปไป โอเค
มันบิดบ่